สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาพ้อกับบ่าวอุบลชวนแซ่บอีกเช่นเคยครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้กินกระเพราปลาหมึกเด้อพี่น้อง กระเพราปลาหมึก กระเพรากุ้งครับผม ลงทะเลครับวันนี้ นี่ โอ้ พริกแซ่บๆ พี่น้องเลยคุณนะ โอ้ย คักเป็นอย่างไรพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้ อื้อหือ สุดยอด วันนี้ขอลงทะเลนิดนึงครับผม ต้มยำเลยพี่น้อง ต้มยำปลาหมึกเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ลูกชิ้นด้วยพี่น้อง ลูกชิ้นปลามาพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดครับผม ลูกชิ้นปลาครับผม โอ้ จะว่าอันล้อเลียนเพิ่นพี่น้องศรีสะเกษเด้อนี่ ผมก็เคยไปอยู่ศรีสะเกษครับผม ตะกี้ สมัยตะกี้เด็กน้อยไปอยู่กับพ่อครับผม อยู่อุทุมพรพิสัยครับผม เดี๋ยวแม่มานิดหน่อยครับผมพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ โอ้ กุ้งด้วยพี่น้อง ไม่เห็นไปตาครับผม แต่ขาดไม่ได้คือพริก พริกน้ำปลานะครับพี่น้อง ครับ ข้าวสวย ข้าวเจ้า เอาไปพี่น้อง อื้อหือ แซ่บๆ ครับผม ต้มยำรวมมิตรเด้อพี่น้อง มีฮอดกุ้ง มีฮอดปลาหมึกครับผม โอ้ สุดยอดครับผม พริกน้ำปลาแล้วคักหลาย ถูกใจครับผม ถูกใจบ่าวอุบลเช่นเคย แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ ผัดกระเพราแซ่บๆ ลงท้องครับบัดนี้ ต้มยำก็แซ่บกว่าต้มยำพี่น้อง ต้มยำทะเลปลาหมึก โอ้ แซ่บพี่น้อง ปิดท้ายด้วย กุ้ง และพริกน้ำปลา จวดๆ ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับพี่น้อง